โอเคนะคะ ก็วันนี้มานอกสถานที่นะคะ ก็มาเยี่ยมน้องๆเนาะวันนี้ทีมตาลมาบูธค่ะ อยู่ที่พอพนาดนะคะแฟชั่นอยู่ติดกับแฟชั่นไอแลนด์เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนแบบอยู่แถวนี้เนาะอยู่ละแวกรามอินทรานวมินทร์นะคะ ก็เข้ามาดูรถได้เลยมี2คันนะคะ โชว์อยู่ที่บูธเดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อน ขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่ง เอา แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเดี๋ยวนะขอฟังเสียงก่อน เสียงดังชัดเจนหรือเปล่าขอกดแชร์แป๊บหนึ่ง โอเคนะคะ เรียบร้อยก็คันนี้มาแต่งโชว์เลยนะ พี่ๆมาดูได้เลยที่บูธสำหรับคันนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ XLS ราคาตัวรถอยู่ที่ 889,000 บาทนี่ จัดโปรด้วยนะคะ ราคาพิเศษเหลือ 789,000 บาทนะคะพี่ๆมาชมชุดแต่งกันได้เนาะเดี๋ยววนดูรอบคันก่อน แล้วเดี๋ยวพามาดูทีละจุดเลยว่าคันนี้มันแต่งอะไรกันบ้างนะคะ
เดี๋ยววนดูรอบคันก่อนแล้วเดี๋ยวพามาดู
คันนี้ยก2นิ้วด้วยค่ะจัดเต็มมากเนาะ นี่ค่ะ แต่งสไตล์แบบสีดำตัดแดงทั้งคันเลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวไปดูหน้ารถก่อนว่าแต่งอะไรบ้างนะคะนี่ ใครเข้ามาแล้วบ้างคอมเมนต์รัวๆให้หน่อยนะคะ อยู่แต่โชว์รูมมันเบื่อเนาะมานอกสถานที่บ้าง โอเคมาเลยด้านหน้านะคะกระจังหน้าเนี่ยทรง Raptor V6 นี่แหละที่เราเห็นกันบ่อยมากสีดำตัดแดงค่ะแล้วก็ไฟหรี่พี่ๆเลือกได้แสงสีขาวสีส้มเลือกได้เลยอันนี้กระจังหน้าทรง Raptor V6 นั่นเองนะคะส่วนสกู๊ปเนี่ยไม่ได้ติดขอแบบคลีนๆเลยแต่ลูกค้าจะติดเพิ่มก็ได้ค่ะส่วนไฟหน้าเป็นไฟหน้าเปิดปิดออโต้อยู่แล้วเนาะสำหรับรุ่น XLS นะคะแล้วก็มี Daylight แบบนี้ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วเช่นเดียวกันนะคะอันนี้น้ำตาลครอบไฟหน้าก็ไปเนาะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย ส่วนกันชนหน้า Outlander ค่ะเป็นกันชนหน้าเหล็กเนาะเราเอาของเดิมออกค่ะแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะอันนี้เป็นไฟตัดหมอกเนาะไฟ double light นะคะแล้วก็เขาจะมีห่วงลากแบบนี้ค่ะ2ห่วงสีแดงเลยแล้วก็มีกันแข้งชิ้นหน้าก็จะเป็นสีแดงนะคะก็จะมี2ชิ้นเนาะของ Outlander นะคะนี่ดีไซน์ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าไม่แพ้ Hummer ค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บอกขึ้นอยู่ที่งบประมาณของลูกค้านะคะชุดแต่งเลือกได้ตามงบเลยนะ ข้างหน้าก็ประมาณนี้มาด้านข้าง ซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อของRaptor เนาะสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะคันนี้สังเกตว่าล้อเนี่ยเขาจะยื่นออกจากซุ้มเนาะประมาณ 2 นิ้วเลย แน่นอนนะคะ ถ้าล้อยื่นออกมาแบบนี้เนาะแม็กของเราเนี่ยก็ต้องเป็นออฟเซ็ตที่ติดลบนะคะ เดี๋ยวพามาชมมา นี่ ตัวยางก่อนเลยพี่อันนี้เป็นยาง Cross Leader นะคะ ดอก Mud Terrain ดอก MT นั่นเองค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 33คูณ 2.5 ขอบ 20 เนาะยางตัวนี้บอกเลยว่า <laughs> คือฮอตฮิตมากๆ แล้วก็เหมาะกับออฟโรดนะคะพี่สำหรับพี่ๆท่านไหนที่แบบอยากได้แบบออฟโรดจ๋าแนะนำตัวนี้เลย ดอกสวยดอกลึกแบบนี้ค่ะ ใช้ออฟโรดใช้ตะกุยได้เลย แต่ถ้าแบบเฮ้ยน้องน้ำตาลอยากได้แบบเสียงไม่ดังอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็นดอก AT เนาะก็มีให้เลือก AT RT นะคะ แล้วก็ MT อันนี้คือ MT เนาะ นะคะท็อปสุด <laughs> ออฟโรดเลย แล้วก็แม็กเนี่ยของ A นะคะ A Vampire สีดำกลิบแดงแบบนี้นะคะออฟเซ็ตของแม็กเนี่ยติดลบอยู่ที่ 18 นะคะ ไม่ได้ล้นเยอะมากก็ล้นอยู่ประมาณ 1-2 นิ้ว ซึ่งไอลายเนี่ยก็มี 3 มี4สีให้เลือก มีดำล้วนนะคะดำแดงดำเงา เอ้ยไม่ใช่ดิดำล้วนดำแดงแล้วก็ดำกลิบบอลนะคะมีให้เลือกแล้วก็มีม่วงด้วยดำกลิบม่วงนะคะ ส่วนความสูงเนี่ยคันนี้คือน้ำตาลยกความสูงขึ้น 2 นิ้วนะคะ โดยที่เราลองก็หนุนหัวโช้คใช่ไหมคะ พอเราลองก็หนุนหัวโช้คปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ค่ะ นี่ปีกนกปรับองศาสีแดงๆแบบนี้เลยค่ะ เปลี่ยนทำไมเนาะ เพื่อตั้งศูนย์ได้ง่ายสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลดอาการแบบกินหน้ายางด้านใน เวลาเราขับไปใช่ไหมมันกระปือแบบเนี้ยคือปีกนกเดิมมันเล็กพี่ๆความ balance ตรงเนี้ยมันก็จะไม่ได้มันก็จะกินหน้ายางด้านในไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งส่งผลอะไร ส่งผลให้เราต้องเปลี่ยนยางอ่ะเร็วขึ้น <laughs> นะคะจากแบบเปลี่ยนยาง3 ปีเอ้ย2 ปีต้องเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกหมากกันโคลงด้วยนะคะ ให้ด้วยก็คือเปลี่ยนให้ครบเลย ก็คือจัดเต็มเซ็ตช่วงล่างพร้อมหล่อๆแบบนี้ออกจากโชว์รูมเลยนะคะพี่ๆ นะคะประมาณนี้อ่ะด้านข้างด้านข้าง ด้านข้างก็บันไดข้างก็เดิมๆนะ แบบนี้เลยที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนหรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ติดตัวเบ้ารองตัวนี้เรียบร้อยแล้วนี่ เบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย เพื่อกันรอยนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านในรถ นิดหนึ่งอ่ะ นี่ค่ะ ด้านในรถนะคะก็เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าอย่างนี้เลยค่ะ เกรดพรีเมียมเลยที่มาจากโรงงานนะคะ ถุงลมก็ได้ทั้งหมด 6 ใบเลยค่ะพี่ๆที่จริง body รถเท่ากันอย่างที่น้ำตาลบอกเสมอเลยนะ แล้วก็หน้าจอกลางค่ะ มีขนาด 10.1 นิ้ว ดึงลาย Google Map ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะ ส่วนตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์ 6 speed ค่ะ คันนี้ให้กำลังแรงม้า 170 แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ สามารถกดบวกลบที่หัวเกียร์ change เกียร์ได้ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% เลย นั่นหมายความว่าพี่ๆขับรถเร็วเนี่ยพวงมาลัยก็จะหนักเองอัตโนมัติเลย ขับรถช้าพวงมาลัยก็จะเบานะคะ control ได้ง่ายไม่เมื่อยมือนะคะ ขับต่างจังหวัดสบายๆเลย แล้วก็รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ เปิดปิด ได้ไฟหน้าออโต้ด้วยค่ะ เห็นไหม option ครบขนาดตัวเริ่มนะเนี่ยนะคะเนี่ยหมุนรถฟอร์ดเนี่ยเวลาเราตาร์ทรถปุ๊บไฟก็จะไปตัว A ก็คือออโต้เลยนะคะอัตโนมัติเลย แล้วก็สามารถปรับไฟหน้าได้ถึง 4 ระดับเลยค่ะพวงมาลัยก็เห็นไหมความหรูหราคือบอกเลยว่าครบครันเลย ที่จริงอ่ะถ้าพี่ๆมองแค่ด้านนอกที่เราแต่งมา คือไม่สามารถรู้เลยนะว่ามันเป็นรุ่น XLS ใช่ไหมล่ะ ราคาแค่ 800,000 กว่า นะคะแล้วตอนนี้มีโปรด้วยราคาแค่ 779,000 บาทนะคะหมดโปรเดือนนี้นะพี่ๆแล้วก็เดือนหน้าราคาปรับด้วย เพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะ บอกเลยว่าราคาปรับทุกรุ่นนะคะ เดือนหน้าวันที่ 1 สิงหาแต่ว่า ไม่แจ้งราคาดีกว่านะ <laughs> แล้วก็ราวหลังคาค่ะ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยราวหลังคาค่ะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ราวหลังคาค่ะ สีดำด้านติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย ซึ่งมี2สีนะ เลือกได้เป็นสีบรอนซ์ก็ได้ เป็นสีดำด้านก็ได้ หรือดำเงาก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากลูกค้าจะติดเป็นสีดำด้านซะมากกว่านะคะ เพราะว่าเข้ากับเซ็ตตัวนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ roll bar ค่ะ เป็นของ Outlander บอกเลยว่า Outlander เนี่ยเหล็กเขาดีนะ แข็งแรงด้วยนะคะ แต่มันจะไม่มีไฟถอย ซึ่งเลือกได้ มี Outlander Hummer นะคะ เลือกได้เลย มีหลายสไตล์ มีหลายทรงเลยนะคะ ส่วนฝาท้ายนี่เลย ครอบฝาท้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ 7 ตัวอักษรก็จะเป็นพื้นเขาดำเนาะ แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยสีดำตัดขอบแดง เว้าโลโก้ตรงนี้เรียบร้อย เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะมีกล้องถอยให้เราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งขึ้นหน้าจอด้านในที่น้ำตาลพาไปดูเมื่อกี้เลย แล้วก็มีเส้นตามวงเลี้ยวให้ด้วย บอกเลยว่าผู้หญิงก็ขับง่าย ไม่ต้องกลัวเลยถอยหลังนะคะอะคริลิกติดเรียบร้อยแล้วค่ะอะคริลิกเรนเจอร์สีแดงแบบนี้เนาะกันชนท้ายค่ะของ Outlander นี่แขนโอบด้านข้างค่ะ แล้วก็มาพร้อมห่วงลากเป็นสีแดงแบบนี้ ไฟส่องสว่างตรงกรอบป้ายก็มีมาให้ครบคันแล้วนี่ อันนี้ดีนะพี่ ข้อดีนะคืออะไรเนาะ มันไม่ได้เกะกะนะ ข้อดีก็คือสมมุติว่าเราถอยไปชนรถใช่ไหมหรือชนอะไรก็แล้วแต่เนาะ body เนี่ยมันไม่โดนนะคะพี่ๆอันเนี้ยมันก็จะโดนกันชนตัวนี้ก่อนเนี่ยมันจะโดนแขนกันชนตัวนี้ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยค่ะนึกออกไหมคะคือมันมีข้อดีไม่ใช่ว่าติดไปเพื่อมันสวยแหละหล่อแหละไม่ใช่นะป้องกัน body ด้านข้างแล้ว Outlander เหล็กเขาแข็งแรงด้วยนะคะก็เลือกได้เช่นเดียวกันไอ้รุ่นที่ไม่มีแขนแบบนี้ก็มีของ Hummer เนาะของ Outlander ก็มีค่ะก็อย่างที่บอกชุดแต่งเป็นบุฟเฟ่เลือกได้ตามงบประมาณนะคะ อ่ะอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง แต่อีกคันหนึ่งไม่ได้แต่งนะคะ เป็น Everest Titanium Plus คันนี้ ไม่ได้แต่งอะไรนะคะ เป็นสีขาวมุก ราคาตัวรถอยู่ที่ มาฝั่งนี้ก็ได้ โอเค มาฝั่งนี้ พอดีน้องก็กำลังคุยลูกค้าอยู่ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Everest ท็อปสุดนะคะ แต่ว่าเป็นขับเคลื่อน2ล้อ ราคาตัวรถ 1,747,000 แต่คันนี้เป็นสีขาวมุกเนาะบวกราคารถอีก 12,000 บาทนะคะ ก็มีโปรแบบจุกๆเลยค่ะ ดอกเบี้ย 0% ถึงสิ้นเดือนนี้นะ เดือนหน้าไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ราคารถปรับด้วย Everest ปรับเยอะกว่า Ranger ด้วยค่ะพี่ๆอันนี้เตือนแล้วนะต้องรีบนะคะ รีบตัดสินใจเลยเนาะเนี่ยค่ะ ตอนนี้มันหน้าโปรมัน 0.99 ใช่ไหม 0% 4 ปีเนาะแต่เดี๋ยวจัดให้พิเศษค่ะ 0% กันไปเลย นะคะ พิเศษก่อนสิ้นเดือนอีก 10 วันเนาะก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็ไม่ได้แต่งอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในดีกว่า ภายในของ Everest นะคะนี่เลยนี่ นะคะ รถโชว์นะคะขึ้นนั่งได้เนาะก็ ภายใน Everest ก็จะหรูมากค่ะ <laughs> พวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้เลย คือเป็นตัวท็อปแหละ แต่เป็นท็อปขับ 2 นะคะ ซึ่งภายในเนี่ยเหมือนกันตัวท็อปไทเทเนียมพลัสขับ 4 เลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้นะคะ มีระบบคือ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go ด้วย รถขับเอง เบรกเอง ชะลอเองนะคะทำทุกอย่าง สะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ พวงมาลัยก็สามารถปรับได้นี่ ปรับขึ้นลงอย่างนี้นะคะสี่ทิศทางแบบนี้ได้เลย อ่ะแบบนี้ปุ๊บเราก็ล็อก ปุ๊บนะคะ เห็นไหม สะดวกสบาย เบาะก็เป็นปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะคะ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้วยเนาะส่วนหน้าจอเนี่ยขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ หน้าจอ 12 นิ้ว พี่ๆดึงลาย Google Map ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะ ส่วนตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวาปรับกันเองเลยไม่ต้องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆ ส่วนเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ 10 สปีดด้วยนะคะกำลังแรงม้าบอกเลยว่า 210 เลย แรงบิด 500 เทอร์โบคู่ด้วยนะคะ แล้วก็change เกียร์ที่หัวเกียร์ได้เลยนะคะ เบรกมือไฟฟ้านี่ค่ะ Start and Stop มีมาแล้วนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด Euro 5 นั่นเองนะคะ จอดเทียบข้าง ถอยจอด จอดออกจากซองได้เลย โหมดการขับขี่สามารถปรับได้นะคะ ออปชันบอกเลยว่าจัดเต็มมาก แล้วก็มีสลูปนี่สลูปเปิดได้แค่ข้างหน้านี่นะ อันนี้สลูปนะคะ ข้างหลังเป็นม่านเฉยๆค่ะ แต่ม่านเนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนหรอก มันสามารถปิดได้ค่ะ ปิดมาถึงนี่เลยนะคะ นี่ ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เมืองไทยมันร้อน แต่ว่าแบบมันได้ feel ไง เวลาเราขับรถไปแล้วเราเปิดซันรูฟใช่ไหมเออมันก็สว่างในรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่จริงอ่ะเอเวอเรสต์อ่ะมีโปรดอกเบี้ย 0%นะ ตั้งแต่รุ่นเทนเลย แต่โปรให้เฉพาะ ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะพี่ๆเพราะว่าเดือนหน้าราคาปรับแล้ว ราคารถปรับ แล้วก็ดอกเบี้ยก็น่าจะปรับขึ้นด้วยนะคะ รีบเลย เพราะว่าโปรเนี้ยดีกว่าพี่ๆไปซื้อสดเนาะเพราะว่าซื้อสดเนี่ยเราต้องจ่ายดอกเบี้ยใช่ไหมเอ้ยไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย แต่เราเอาเงินที่เรามาซื้อสดอะไปทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยทำธุรกิจได้อีกเยอะเลยค่ะ เราเอามาดาวน์แค่ 25% 30%นะคะ ก็เป็นดอกเบี้ย 0%ได้ คือไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยสักบาทเลยจนหมดสัญญานะคะ หรือจะปิดก่อนก็ได้ แล้วแต่พี่ๆเลย บอกเลยว่า มันมีมาช่วงหนึ่งไงช่วงเดือนเมษาเนาะที่เป็น 0%นะคะ แล้วก็ห่างหายไปแล้วอีก 2 เดือน เดือนนี้กลับมาแล้วนะคะ ก็รีบจับจองกันเนาะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่แบบเอ้ยยังไม่พร้อมออกในเดือนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ จัดไฟแนนซ์หมายถึงว่า จองนะจองเสร็จจัดไฟแนนซ์แต่ของน้ำตาลเนี่ยคือจองอ่ะคือ0 บาท คือไม่ต้องใช้เงินจอง พี่ๆส่งแค่บัตรประชาชนมาแค่ใบเดียว สามารถทำไฟแนนซ์ล็อกโปรโมชั่นนี้ไว้ ล็อกราคารถนี้ไว้ รับเดือนหน้าได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดการให้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวนะ ขออ่านคอมเมนต์ก่อน อุ้ยมีคนชม 9 คนเลยนะคะ อ่ะวันนี้มันขึ้นเลขด้วย มันขึ้น
ถ้าเป็นของ Android อะมันจะขึ้นอย่างของพี่
อ๋อ รู้แล้วค่ะพี่ๆถ้าเป็นโทรศัพท์ Android ก็จะขึ้นคนดูหรือเปล่า
น่าจะประมาณนั้น
อ๋อ ของลูกค้าขึ้น แต่ของน้ำไม่ขึ้น
อ๋อ
อุ้ยมีคนชมเยอะเลยวันนี้10ท่านเลย ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มีคอมเมนต์หรือเปล่า ขอดูก่อน คอมเมนต์ยังไม่เห็นเนาะ มีคอมเมนต์นะหน้านั้น ไม่มี
ในนี้ไม่ขึ้นโชว์ครับ
อ๋อ ยังไม่มีเนาะ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนเนาะที่แบบยังไม่ว่าง ตอนนี้อาจจะเป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดยาวแล้วพรุ่งนี้ชดเชยด้วย ก็ เดี๋ยวน้ำตาลแชร์ไลน์นี้ไว้หน้าเพจนะคะ ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็สวัสดีพี่ๆทั้ง2ช่องทางเนาะ ลืมไปว่าเราอยู่2ช่องทางนะคะ ตอนนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจออกรถฟอร์ดเนาะ ก็โทรหาน้ำตาลโดยตรงเลยที่เบอร์นะคะ 080 711 8244 นะคะ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์หาน้ำตาลได้เลย หรือทักแชททางเพจก็ได้นะคะ เพจก็มี 2 เพจเนาะ มีฟอร์ดน้ำตาล ฟอร์ดป้ายแดงก็คือเพจนี้ที่ไลฟ์อยู่นะคะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งน้ำตาลฟอร์ดนะคะ คนเดียวกันมีคนเดียวที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้มีประชุมช่วงบ่าย 3นะคะ เย็นๆก็เจอกันหน้าไลฟ์เหมือนเดิมนะคะ โอเค งั้นปิดไลฟ์ในรถแล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย